สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ หก กันยายนนะครับผม ก็เจอเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็มีข่าวข่าวอัปเดตนะในเรื่องของ Bitcoin เช่นเคย เพราะว่าตามคอนเซปต์ของเราครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin นะฮะกับ BitcoinCrazy นั่นเองนะครับผม ขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับสยาม บล็อกเชน ดอท คอม ครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกครับ Arthur Hayes หรือว่า Arthur Hayes นะแล้วแต่คนจะเรียกนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรถูกหรือผิดนะฮะ คาดว่าราคา Bitcoin นะฮะจะค่อยๆซึมลงสู่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ครับ ก่อนจะพุ่งขึ้นอีกครั้ง คือตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยนะฮะ ถ้าณวันนี้นะ วันนี้ผมอัดคลิปก็คือวันที่ห้าเนี่ยนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ประมาณที่ เอ่อ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ฮะ ยังไม่ลงต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ณ วันนี้นะ ทาง Arthur Hayes ครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX ครับ คาดการณ์ว่าราคา Bitcoin จะยังลดลงอีกเล็กน้อยฮะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับ ซึ่งก็อาจเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ อาร์เธอร์ครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX นะกล่าวว่า Bitcoin ครับยังต้องเผชิญกับความผันผวนอีกมาก แล้วก็ราคาจะร่วงลงอีกเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นในช่วงปลายเดือน ในบทความล่าสุดของเขาครับ นักเขียนบทความด้านคริปโต แล้วก็นักวิเคราะห์มหภาคชื่อดังยอมรับว่าคำทำนายก่อนหน้านี้ครับ นะที่ว่าตลาดขาขึ้น Bitcoin จะเริ่มต้นใหม่ในเดือนกันยายนนั้นไม่ถูกต้องนะครับ แต่การคาดการณ์ของเขาเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ชั่วคราวเท่านั้น ก็ยังว่าเนาะคาดผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับ อาร์เธอร์กล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าผมเปลี่ยนใจแล้ว แต่ไม่มีผลต่อ position ของผมเลย ผมยังคงซื้อ long ในรูปแบบที่ไม่ใช้ leverage นะครับ อาร์เธอร์ครับเพียงแค่เลื่อนความคาดหวังครับสำหรับแนวโน้มขาขึ้นของเขาไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ขณะที่เขารอให้ธนาคารกลางสหรัฐครับหรือว่าเฟดครับ และก็กระทรวงการคลังสหรัฐอัดฉีดสภาพคล่องฉุกเฉินเข้าสู่ตลาดครับ ซึ่งสภาพคล่องนี้ครับเขากล่าวว่าน่าจะมาจากบัญชีทั่วไปของกระทรวงการคลัง แล้วก็จากการเริ่มต้นการผ่อนปรนเชิงปริมาณที่อาจเกิดขึ้นเกิดขึ้นใหม่เพื่อรักษาเสถียรภาพในตลาดตราสารหนี้ของกระทรวงการคลังนะครับ อาร์เธอร์กล่าวว่าผมคาดหวังให้การแทรกแซงเริ่มต้นขึ้นในปลายเดือนกันยายนนะครับในระหว่างนี้เป็นต้นไป ราคาบิตคอยน์จะแกว่งไปมาในระดับดังกล่าว แล้วก็ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดครับ ราคาบิตคอยน์จะค่อยๆซึมลงอย่างช้าไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ราคาบิตคอยน์อาจจะพุ่งนะแตะระดับ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ในช่วงแรกครับ หลังจากประธานเฟด เจโรม โพเวล สัญญานะครับว่า จะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงหมายถึงต้นทุนการกู้ยืมที่ถูกกว่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพิสูจน์ว่าเป็นผลดีต่อสินทรัพย์และก็หุ้นที่หายากนะครับอย่างอย่างบิตคอยน์นะครับ ก็อย่างว่านะพอมีการปรับเปลี่ยนมันก็มีการพุ่งขึ้นของราคา แล้วตอนนี้มันก็ลงมา <laughs> นะครับอาร์เธอร์เชื่อว่าพรุ่งนี้ การพุ่งนี้นะฮะ ของราคาเนี่ยการพุ่งขึ้นของราคานี้นะฮะ นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวครับแล้วก็เมื่อเงินเงินนะฮะเงินเยนแข็งค่าขึ้นอันนี้หมายถึงน่าจะเป็นเงินญี่ปุ่นนะฮะเงินเยน กลยุทธ์การค้าเงินเยนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่พยุงราคาสินทรัพย์อาจจะสิ้นสุดลงครับส่งผลให้ราคาสินทรัพย์ได้ปรับตัวลดลงแต่ไม่นานมานี้ฮะ อาร์เธอร์ก็ได้เรียนรู้ว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับโครงการ Reverse Repo Program หรือ อาร์ พี อาร์ พี ของ Fed นะครับ อ๋อ อาร์ อาร์ พี นะฮะ Reverse Repo Program เริ่มมีเงินฝากเพิ่มมากขึ้นครับหลังจากคำปราศัยของโพเวลนะครับ ซึ่งเงินฝากเพิ่มขึ้นเนื่องจากอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับตามทฤษฎีของเขานะฮะของอาร์เธอร์เนี่ยการที่ อาร์ อาร์ พี เพิ่มขึ้นจะทำให้เงินไม่แข็งตัวนะครับแล้วก็ไม่สามารถกู้ยืมซ้ำภายในระบบการเงินได้แล้วก็ด้วยเหตุนี้ครับจึงไม่สามารถกระตุ้นราคาสินทรัพย์ให้เพิ่มขึ้นได้ครับ เขาอธิบายว่าสมมุติว่าเฟดเนี่ยไม่ลดอัตราดอกเบี้ย ก่อนการประชุมเดือนกันยายนนะครับผมคาดหวังว่าผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะยังคง ต่ำกว่าผลตอบแทนของ อาร์ อาร์ พี อย่างแน่นอน ในระยะยาวครับเขาคาดว่าอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงจะผลักดันให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับอายุ สิบ ปีเพิ่มสูงขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกระทรวงการคลังเห็นว่าจำเป็นต้องอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดครับเมื่อผลตอบแทนเข้าใกล้ระดับนี้เมื่อปีที่แล้วอาร์เธอร์คาดว่ารัฐบาลจะใช้วิธีการแบบเดียวกันแล้วก็กระตุ้นบิตคอยน์อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คาดผิดก็คาดใหม่ เห็นไหมนี่มันเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักวิเคราะห์นักคาดการณ์ นะครับ ไม่รู้สิถ้าคุณจะเชื่อก็เชื่อถ้าคุณไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อแต่สำหรับผมผมผมถือว่าผมเน้นถือยาวครับไม่ขายด้วยฉะนั้น เราไม่สน <laughs> ว่าจะวิเคราะห์ยังไงก็ตามราคาเท่าไหร่ก็ไม่สน นะครับ มาดูข่าวต่อมาครับจะว่าเป็นข่าวดีก็ใช่แต่ทำไมคนในข่าวรู้สึกเป็นข่าวไม่ดี ไม่ใช่ดิเป็นข่าวที่แบบ คิดไม่ออกบอกไม่ตกอะไรเงี้ยคิดปงไม่ตกอะว่าเอ๊ะกูจะยังไงกับมันดีเนาะอะไรเงี้ย ข่าวเขาว่าอย่างงี้เขาบอกว่าเอาไงดี สาวรายหนึ่งครับโพสต์ถามนะมีโพสต์ถามด้วยนะว่าเจอ Bitcoin ศูนย์จุดห้า BTC เจอได้ไงวะมึงซื้อก็ต้องรู้ดิว่ามึงซื้อถูกไหม หลังเก็บไว้นานแปดปี ควรถือต่อขายหรือว่าเทรด โอ้โหนี่คือเรียกขิงป่ะ ขิงใช่ไหมว่าเอ้ยบังเอิญเจอเอาไงดีจะขายดีไหมน้ออะไรอย่างเงี้ย น่าหมั่นไส้มากนะฮะ เมื่อสี่กันยาที่ผ่านมานี้นะฮะมีผู้ใช้งานบน Reddit ครับรายหนึ่งมีชื่อว่ามิสเตอร์ทาจินะครับได้โพสต์ข้อความลงบนกลุ่ม R Bitcoin นะเพื่อสอบถามถึงแนวทางในการจัดเก็บกับ Bitcoin ของตนเองเจ้าของโพสต์เขียนข้อความว่าฉันเพิ่งค้นพบว่าฉันมี Bitcoin จำนวน ศูนย์จุดห้า BTC ซึ่งฉันลืมไปสนิทเลยโอ้ยน่าตก ฉันเก็บในกระเป๋าเงินเก่าที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ส่วน private key อยู่ในอีเมลฉบับร่างเมื่อหลายปีก่อน โชคดีที่ฉันยังเข้าถึงบัญชีอีเมลนั้นได้ซึ่งฉันเลิกใช้มันไปนานแล้ว เจ้าของโพสต์ยังได้แชร์เรื่องราวจากการได้รับบิตคอยน์ของตนเองว่าเรื่องมีอยู่ว่าฉันได้บิตคอยน์มาในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก ฉันกับเพื่อนทำโปรเจกต์เล็กๆร่วมกัน เราจึงได้รับบิตคอยน์มาจำนวนหนึ่ง BTC แล้วเอามาแบ่งกัน ตอนนั้นบิตคอยน์ยังไม่ค่อยมีมูลค่ามากนัก ดังนั้นฉันจึงไม่ได้สนใจมันมากนัก ในตอนนั้น ฉันเกือบจะคิดว่าฉันทำหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ฉันเพิ่งซื้อกระเป๋าเงิน Ledger เพื่อเก็บมันไว้อย่างปลอดภัย ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วนะฮะ ฉันรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เพราะถ้าฉันเจอมันเร็วกว่านี้ ตอนนี้ฉันอาจจะทำเงินได้มากพอสมควรแล้ว เนื่องจากราคาบิตคอยน์ในอดีตสูงกว่าในตอนนี้ แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป อืม อยากจะเอาตีนตบหน้า นอกจากนี้ครับ เจ้าของโพสต์ได้โพสต์สอบถามทุกคนบอกโดยกล่าวว่า ฉันรู้ว่าหลายคนบอกว่าให้ถือครองบิตคอยน์ต่อไปในระยะยาวหรือว่าโฮ แต่ฉันควรถือไว้เป็นเวลานานแค่ไหน ทั้งชีวิตมึงอะนะ ทั้งชีวิตมึงอะ เอาแบบว่ามึงตายไปแล้วมึงก็ส่งต่อให้ลูกหลานมึงอะนะ <laughs> ผ่านไปแปดปีแล้วฉันควรถือต่อขายหรือว่าลองเทรดดี ถ้ามึงเทรดมึงชิบหายแน่กูบอกเลย ฉันไม่เคยเทรดมาก่อน ดังนั้นฉันจึงกังวลว่าถ้าหากฉันลองทำฉันอาจจะสูญเสียบิตคอยน์ทั้งหมด หรือฉันอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งของบิตคอยน์ไปลงทุนในเอาท์คอยดู มึงถือบิตคอยน์ไว้ มึงถือบิตคอยน์ไว้นะ เออ เนี่ยมันน่าหมั่นไส้นะ ผมว่ามันเป็นการปั่นนะเนี่ยมันปั่นหรือเปล่า นะครับ อีกคำถามหนึ่งคือบิตคอยน์คุ้มค่าพอที่ถือไว้ยาวหรือไม่ มันไม่เหมือนกับบิตคอยน์จำนวน ยี่สิบ BTC ที่สามารถซื้อบ้านพร้อมสระว่ายน้ำได้ หรือฉันกำลังประเมินค่าการถือครองบิตคอยน์ ศูนย์จุดห้า BTC ต่ำเกินหรือเปล่า เกิน เกินไปหรือเปล่า ครับ เมื่อโพสต์ดัง มึง มึงเอางี้ มึงไม่เอา มึงให้กู โอเคไหม ให้กูได้เลยนะ เมื่อโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับ ก็มีชาวเน็ตผู้ใช้งานบน Reddit เข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายเลย โดยมีผู้ใช้ผู้ใช้งานรายหนึ่งแนะนำว่า โห แล้วดูซิว่าคุณจะได้อะไรไปบ้าง จากการที่ปล่อยไว้เฉยๆ ซึ่งก็มีผู้ใช้อีกรายครับ เห็นด้วยกับโพสต์ข้างต้น ในการถือครอง Bitcoin ต่อไปในระยะยาวครับ โดยกล่าวว่าใช่แล้ว เจ้าของโพสต์ไม่ต้องทำเหมือนกับว่ากำลังพลาดอะไรไปอยู่ แล้วไม่ต้องคิดถึง Bitcoin ไปอีกสิบปีเลย มึงลืมไปซะ แต่มึงเก็บ private key ไว้ให้ดี ส่วนผู้ใช้งานอีกรายครับแนะนำว่าแปลกใจที่ยังไม่มีใครแนะนำเรื่องนี้ หรือฉันไม่เห็น แต่คุณควรจะได้รับกระเป๋าเงินใหม่ แล้วก็โอน Bitcoin ไปเก็บมันไว้ทันที เนื่องจากการเก็บรหัสกุญแจ seed phrase ไว้ในอีเมลเป็นวิธีที่ทำให้ที่ทำให้โดนขโมยได้ หากใครก็ตามมีรหัสผ่านอีเมลของคุณ นี่เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่มักจะพบว่าตนเองถูกแฮ็ก สุดท้ายคำแนะนำที่น่าสนใจจากผู้ใช้งานบน Reddit รายหนึ่ง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาและก็วิเคราะห์ข้อมูลถูกต้องเลยนะฮะ ก่อนการตัดสินใจลงทุนในคริปโต ไม่ใช่เพียงเพราะทำตามคำแนะนำของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์มากนัก โดยกล่าวว่าอย่าทำอะไรก่อนที่คุณจะศึกษา อ่านหนังสือสัก สองสาม เล่ม แล้วค่อยมาขอบคุณฉันทีหลัง จริง นะฮะ หนังสือเหล่านั้นจะโน้มน้าวใจคนให้เปิดกว้างและก็ถือครองต่อไป แต่ถ้าหากฉันบอกให้คุณถือ คุณอาจจะขายเพราะราคาบิตคอยน์ลดลงหรือเพิ่มขึ้น แล้วคุณอาจจะเสียใจในอีกห้าปีข้างหน้า ดีมากครับที่หลายๆคนที่ไปตอบนะฮะ ถ้าเป็นผมผมจะตอบไปว่า มึงช่วยเก็บแบบลืมไปเลย หรือถ้าไม่เอาก็ให้กูซะ เออ เอามา อืม มันน่าหมั่นไส้อะทำมาเป็นลืมแหมนะครับ มีถือไว้นะฮะ มีไม่ถึงก็ถือไว้ ถือไว้เถอะอย่าขาย ซื้อเก็บ ซื้อเก็บ ซื้อเก็บเท่านั้นที่ผมแนะนำนะครับผม โอเค หวังว่านี่เป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับคุณกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะฮะ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอทุกวันแบบนี้ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทย แล้วก็ที่ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วยนะครับผม ยังไงกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Follow ทำทุกอย่างที่คุณจะให้กำลังใจกันได้ หรือว่าจะเป็น True Money PromptPay แล้วก็ Bitcoin Lightning Network นะครับผม ผมใช้ Wallet of Satoshi นะครับ นะ ยังไงก็โอนมากันละกันเติมใจให้กันนะครับผม ใครอยากเทรด cryptocurrency ไม่รู้ใช้บริการเจ้าไหนดีนะ กระดานเทรดผมไม่แนะนำในไทยนะ ผมแนะนำ Bybit นะ Bybit นี่เลยขอบหน้าจอตรงนั้น เป็นหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ถือว่าได้รับการยอมรับที่สุดตอนนี้ในโลกนะครับ ใช้งานง่ายด้วยปลอดภัยด้วย ไปลองใช้ดูกันละกัน สแกนได้เลยหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ